จะมาสมัครงานหรือมาขอทานกันแน่
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ผมขอสอบถามได้ไหมครับ บริษัทสู้ต่อไป อยู่ด้านหน้าไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณมาติดต่ออะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมเพิ่งเริ่มงานวันนี้เป็นวันแรกครับ ผมชื่อเติ้ลนะครับ
อ๋อ คุณเติ้ลนี่เอง ฉันแนนนะคะ เป็นประธานบริษัทนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนคะ คุณแนนจะรับเขาเข้ามาทำตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ตำแหน่งบัญชีค่ะ ฉันฝากคุณเป้ดูแล แล้วก็สอนงานเขาด้วยนะคะ
คุณแนนแน่ใจเหรอคะ ว่ารับคนแบบนี้เข้ามาทำงานแล้วจะไม่เกิดปัญหา
ทำไมล่ะคะ ฉันว่าเขามีคุณสมบัติครบตามที่เราต้องการ แค่นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ฉันช่วยค่ะ
จะไหวเหรอสภาพนี้ จะมาเป็นพนักงานหรือเป็นภาระกันแน่ คุณเติ้ลคะ ฉันขอเอกสารสรุปการประชุมด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
คุณเติ้ลฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันเดินมาหยิบเอง คุณเนี่ยไม่ฟังฉันบ้างเลย
คุณเติ้ล ฉันว่าการที่คุณทำงานที่นี่ น่าจะลำบากกับคุณเกินไปนะคะ
ผมทำได้จริงๆนะครับคุณแนน คุณแนนอย่าไล่ผมออกเลยครับ
ฉันไม่ได้จะไล่คุณออกค่ะ แต่ฉันจะให้คุณกลับไปทำงานที่บ้านแทน ฉันคิดว่า น่าจะสะดวกกว่านี้ค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ส่วนเรื่องเงินเดือน ฉันจะให้คุณเป้เป็นคนจัดการให้นะคะ คุณเป้ ฉันฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณแนน
พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับพี่
นั่นคุณเติ้ล พนักงานบริษัทเรานี่ ทำไมถึงมาขายพวงมาลัยได้
พวงมาลัยไหมครับ
คุณเติ้ล
คุณแนน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมคุณถึงมาขายพวงมาลัยล่ะคะ เงินเดือนที่ฉันให้ไม่พอเหรอคะ
เงินเดือนแค่เจ็ดพันห้า มันไม่พอหรอกครับ ผมต้องดูแลแม่ที่ป่วย ผมต้องจ่ายค่าบ้านเช่า ไหนจะค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก แค่เจ็ดพันห้า มันไม่พอใช้เลยครับ
แต่ฉันให้เงินเดือนคุณหมื่นห้านะคะ จะเป็นเจ็ดพันห้าได้ยังไง
คือว่า
เติ้ล
สวัสดีครับคุณเป้ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันเอาเงินเดือนมาให้ รับไปสิ
คุณเป้ครับ เงินเดือนผมหมื่นห้าไม่ใช่เหรอครับ ทำไม ผมถึงได้แค่เจ็ดพันห้า
จะเอาอะไรเยอะแยะ ทำงานก็กินแรงคนอื่นเขา แถมยังได้กลับมาทำงานที่บ้านสบายๆอีก คุณแนนให้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแหละ
คุณเติ้ล ไปกับฉันค่ะ
คุณแนนเรียกฉันมาพบด่วน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องเงินเดือนของคุณเติ้ล ที่ฉันฝากให้คุณเป็นธุระให้ คุณจ่ายให้เขาเดือนละเท่าไหร่คะ
เออ คือ หมื่นห้าค่ะ ทำไมเหรอคะคุณแนน
แล้วทำไมคุณเติ้ล ถึงบอกว่าคุณจ่ายแค่เจ็ดพันห้า คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณเป้ มีจิตสำนึกบ้างไหม แค่นี้ชีวิตของเขายังน่าสงสารไม่พอเหรอคะ คุณถึงไปย่ำยีชีวิตของเขาอีก
แต่คุณแนนคะ คุณแนนรับคนไม่ครบสามสิบสองมาทำงานแบบนี้ มันไม่กินแรงพวกฉันไปหน่อยเหรอคะ และอีกอย่าง ฉันว่าคนแบบเขาควรได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินเขา เขาก็เป็นคนเหมือนกับพวกเราไม่ใช่เหรอคะ
แต่เขา คุณแนนดูสภาพเขาสิคะ
ความเก่งของคน ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ความสามารถ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ถึงเขาจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็มีคุณค่าพอที่จะอยู่ร่วมกับสังคม ต่างจากคุณ ที่คิดว่าตัวเองมีคุณค่า แต่กลับมีปัญหาทางจิตใจ ฉันไม่คิดเลยจริงๆว่าคุณจะทำมันได้ลงคอ เพื่อเป็นเคสตัวอย่าง ฉันจะทำให้คุณไม่มีที่ยืน และจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
คุณแนนคะฉันผิดไปแล้วค่ะ ถ้าคุณแนนไล่ฉันออกค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถฉันจะเอาที่ไหนจ่ายล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณค่ะ เชิญคุณออกไปจากบริษัทของฉันค่ะ เดี๋ยว ก่อนคุณจะไป
คุณแนนรับคนไม่ครบสามสิบสองมาทำงานแบบนี้ มันจะไม่กินแรงพวกเราไปหน่อยเหรอคะ แล้วอีกอย่าง คนแบบเขาควรได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ
คุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบแค่การถูกไล่ออกเหรอคะ ฉันจะส่งคลิปเสียงให้ฝ่าย เอช อาร์ และส่งให้ทุกบริษัท ในเครือพันธมิตรของเรา คนแบบคุณ ไม่ควรมีที่ยืนในวงการนี้อีกต่อไป เชิญ ออกไปจากโลกของคนที่เขายังมีหัวใจ